ความเสี่ยงบนสนามคราชีวิตนักเตะสุดเศร้า เมื่อไม่นานมานี้ครับเกิดเหตุเศร้าขึ้นในวงการฟุตบอลไทย โดยกิตติศักดิ์ ฟูฟุ้ง ผู้รักษาประตูของปลวกแดง ยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 3 โซนตะวันออก โดนฟ้าผ่าจนอาการโคม่าหมดสติคาสนาม เบื้องต้นแม้จะได้รับการ CPR จนชีพจรกลับมาแล้ว แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตลงในที่สุด MGR Sport ในคลิปนี้ครับจะขอพาไปดู 3 เหตุการณ์ตัวอย่าง จากความเสี่ยงบนสนามฟุตบอลที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในปี 2567 นี้ที่ได้พรากชีวิตของนักเตะไปแบบไม่มีวันกลับ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ประเทศอินโดนีเซีย เซปเตียราฮาจา นักเตะของทีม FBO ซูบังในลีกอินโดนีเซีย ถูกฟ้าผ่าเข้าร่าง เสียชีวิตกลางสนาม ในเกมที่เขาลงเตะเกมอุ่นเครื่องกับ FC บันดุง ขณะที่การแข่งขันกำลังดำเนินไปตามปกติ นักเตะของทีมเยือน FBO ซูบังกำลังจ่ายบอลในแดนของตัวเอง แต่แล้วฟ้าก็ผ่าลงมากลางสนามที่ร่างของเซปเตียราฮาจา จนล้มทั้งยืน เจ้าตัวหมดสติลงไปนอนกับพื้น แม้จะยังไม่เสียชีวิตทันที ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงอย่างเร่งด่วน แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่สำเร็จ และสิ้นใจในเวลาต่อมาจากร่างที่ถูกกระแสไฟฟ้าอย่างกระทันหัน ซึ่งสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซีย มีการประกาศให้มีการยืนไว้อาลัยก่อนเริ่มเกมการแข่งขันในฟุตบอลลีกทุกระดับ ต่อมาเมื่อเดือนกันยายน 2567 เหตุเศร้าเกิดขึ้นในประเทศปารากวัย เมื่ออิสมาเอล โดมิงเกส นักเตะวัย 15 ปีของสโมสรคลับนาซิอองนาว ถูกคู่แข่งเตะบริเวณศีรษะจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในแมตช์ที่คลับนาซิอองนาว พบกับโบเกรอน ในรายการเฟเดรัลรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งโดมิงเกสลงประเดิมสนามให้กับสโมสรเป็นครั้งแรก เจ้าตัวโชคร้าย เนื่องจากในระหว่างที่แข่งขันเกิดเหตุชุลมุน โดมิงเกสถูกเตะจากด้านหลังจนหมดสติล้มลง และถูกคนอื่นเตะอีก 2-3 ครั้ง ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะปฐมพยาบาล แต่ก็พบว่านักเตะไม่หายใจ เจ้าตัวถูกนำส่งโรงพยาบาลในเมืองอาซุนซิโอน แต่ทีมแพทย์ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ปิดท้ายที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเรส เมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ในเกมที่เจ้าถิ่นเซาเปาโล พบกับนาเซียองนาวจากอุรุกวัย เมื่อฮวนอิสเกียโดกองหลังทีมเยือนหมดสติล้มลงในสนาม ซึ่งทีมแพทย์เร่งเข้ามาปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน อย่างไรก็ตาม ทีมแพทย์ยื้อชีวิตของเขาได้ไม่ถึง 1 สัปดาห์ฮวนอิสเกียโดก็เสียชีวิตลงในวันที่ 27 สิงหาคม นับเป็นอีกหนึ่งการสูญเสียของนักฟุตบอลที่หมดสติวูบลงกลางสนามเช่นเคสอื่นๆ ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ และนี่ก็คือ 3 เหตุการณ์สุดเศร้าที่เกิดขึ้นในสนามฟุตบอล จนคร่าชีวิตนักเตะอย่างน่าใจหาย ซึ่งเหตุการณ์อันสุดเศร้านี้ก็มาเกิดขึ้นที่ประเทศไทย ในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 หลังจากนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย น่าจะต้องยกระดับมาตรการต่างๆ เพื่อรับมือกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในสนามฟุตบอล เพื่อที่จะไม่ให้มีความสูญเสียเกิดขึ้น ตามรอยอดีตนายทวารของปลวกแดงยูไนเต็ด